เอาไม่ได้มัน
น้ำท่วมป่ามันเลยนะวันนี้
ครับผม
ตอนนี้สถานการณ์น้ำนี่มันขึ้นหรือมันลง
ก็ยังคงขึ้นอยู่ครับ
ยังคงขึ้นอยู่นะ ป่ามันของน้องนี่ประมาณสักกี่ไร่เนี่ย
แปลงนี้ประมาณสัก8 ไร่ประมาณสัก5 ไร่ครับ
อ๋อ
ก็มีเอาออกไปเป็นบางส่วนแล้วครับ
ตอนนี้น้ำท่วมเนี่ยนะน้ำท่วมป่ามันที่เห็นอยู่นี่ประมาณสักกี่ไร่ถึง2 ไร่ไหม
ประมาณ2 ถึง 3 ไร่ครับ
ประมาณ2 ถึง 3 ไร่เนี่ยนะฮะ ทุกปีมันเคยท่วมไหมทุกปีเคยท่วมไหม
ก็ท่วมทุกปีครับ
อ๋อครับ